ลุงไปทำร้ายเขาก่อนไง
คนนี้เลย
ลุงไปทำร้ายนางก่อนนะ
ลุงไม่ได้ทำร้าย
ลุงไปตัดต้นไม้ของนางแม่นางครับวันนี้เนี่ยผม พาลุงแกเนี่ยมาขอโทษขอขมาลุงครับ แม่นางจะรับคำขอโทษจากลุงไหมครับ
ไม่นะ
แม่นางเนี่ยแบบ ไม่รับคำขอโทษนะ
แล้วลุงต้องทำไงอ่ะ
ลุงต้องซื้อพวก ผลไม้พวกน้ำพวกขนมน้ำส้มอย่างเงี้ยมาฝาก สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็มากับ คุณลุงนะครับผมนะคุณลุงที่เคย มาตัดต้น ตะเคียนนะครับพี่ๆนะก็ลุงแกเนี่ย
เออ
วันนี้เนี่ยมากับผมนะครับ นะจะลุงแกมาหาผมถึงบ้านนะก็มาบอกว่าพาลุงเนี่ยไปขอขมา แม่นางตะเคียนหน่อยนะครับผมก็วันนี้เลยผมว่างพอดีเลยนะครับผมเนี่ยก็เลย จะพาลุงแกเนี่ยมาขอขมามาขอโทษแม่นางตะเคียนนะครับผม นะ ก็พี่ FC เนี่ยบอกมานะว่า ผมเนี่ยมาขอแบบผมเนี่ยขอขมาแทนลุงไม่ได้นะต้องให้ลุงแกเนี่ยขอขมาแทนนะครับผมขอขมาเองนะครับพี่ๆ นะ
โอ้โหเลย
อยู่ข้างล่างนู่นลุงโอ้พ่อละ
เอาไปที่หลวงพ่อละ
ใช่ นะ ก็ลุงแกเนี่ยไม่ใช่โจรนะพี่เป็นคุณลุงนะครับ ก็ลุงแกเนี่ยบอกว่าลุงแกไม่รู้จริงๆนะว่ามีแบบแม่นางตะเคียนนะมาอยู่นะครับผม นะก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยรีบลงไป
ใช่ ลุงไม่รู้
หา
ลุงไม่รู้
อ๋อลุงไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราเนี่ยรีบ ลงเดินทางลงไปเลยดีกว่าครับผม นี่นะ คุณลุงวันนี้เดี๋ยวผมพาคุณลุงเนี่ยมา ขอขมามาขอโทษแม่นางตะเคียนนะครับ
ครับ ลุงไม่ได้นอนเลย ลุงกลัวมาก
ก็ลุงแกเนี่ยบอกว่าไม่ได้นอนเลยนะครับผม นะ
วันนี้ลุงก็ไม่สบาย ลุงตัวร้อนมาก
ลุงแกเนี่ย ไม่ค่อยสบาย ด้วยนะพี่แล้วก็แบบตัวร้อนนะครับผม ลุงแกเนี่ยบอกผมมานะว่า ลุงแก ก็คือ รู้สึกแบบไม่สบายใจไม่สบายกายนะครับผม นะ บางทีเนี่ยหลับๆตื่นๆนะ ช่วงมืดๆเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับนะ
ลุงไม่ใช่โจร ที่ลุงปิดหน้าเนี่ยไม่ให้ใครเห็นหน้า
ที่ลุงปีน้าเนี่ยไม่อยากให้ใครเห็นหน้าใช่ไหมลุง
ใช่ ลุงไม่ใช่โจรนะ
ครับลุง
หนูเข้าใจลุงผิด
ครับ ลุงแกเนี่ยบอกว่าลุงเนี่ยไม่ใช่โจรนะครับผม ลุงแกเนี่ย อะไร
ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วลุง
ลุงไม่กล้าไปอ่ะ
เดี๋ยวผมนำหน้าก็ได้
ลุงกลัว
ก็ลุงแกเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังนะครับ ก็มาเล่านะ ว่าช่วงแบบ มืดๆเนี่ยลุงแกเนี่ยรู้สึกวังเวงนะนอนไม่ค่อยหลับนะ หลับๆตื่นๆนะครับผม เหมือนแบบว่ามีอะไรมา
เขาจะทำอะไรลุงไหม
เข้าฝันลุง ไม่ทำหรอกลุง ถ้าลุงสำนึกผิดจริงๆอ่ะ ท่านเนี่ยก็คงจะยกโทษให้ลุงแหละ
ลุงไม่รู้จริงๆลุงจะไม่มาตัดต้นไม้ที่นี่แล้ว
ครับผม ลุงแกไม่ค่อยสบายด้วยนะพี่ๆ นี่ลุง
ลุงกลัว
ไม่เป็นไรลุง
กลัว
ลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลุงกลัว แล้วไหนแม่นางลุงจะเจอไหม
ผมขับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเรียกให้ครับ
ลุงนั่งรออยู่ตรงนี้นะ ลุงกลัวมากเลย
ได้ลุงได้
เอ้ย แม่นางจะไม่ทำอะไรหรอกลุงใช่ไหม
น่าจะไม่ทำหรอกลุง
เอ็งต้องช่วยลุงนะ
ได้ครับผม
ลุงไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ได้ลุงได้ แสงเข้านะ โอ้เสียงนก เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
กิ่งไม้ร่วงหรือเปล่าลุง ไม่ต้อง กลัวนะลุง
เสียงอะไร
เป็นเสียงกอไผ่ลุง
โอ้ลุงกลัว ลุงกลัว
ลุงใจเย็นๆตั้งสติลุงตั้งสติ
ลุงกลัว ลุงกลัว
ตั้งสติเดี๋ยวผมจะไปเรียกแม่นางตะเคียนให้นะครับ
ได้ เขาจะไม่ทำอะไรลุงใช่ไหม
ไม่ทำลุง
ลุงต้องเข้าไปด้วยหรือเปล่า
นั่งรอนั่นก่อนก็ได้ลุงเดี๋ยวรอให้แม่นางตะเคียนออกมาก่อน เดี๋ยวลุงค่อยมาขอขมา
อังเจียวคุณหรืออยู่โอ้
อ่ะ
โอ้เลยสวยดอก เสียงอะไร
เลยลุง เลยลุง ผมเนี่ยได้ขอขมาให้ลุงแล้วนะครับ ผมไม่ได้ขอขมานะครับผมเนี่ย เรียกให้ลุงแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่แน่ใจนะว่า
เขาจะทำลุงไหม
แม่นางเนี่ยจะออกมาหรือเปล่า
ลุงกลัว
ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัว
ลุงกลัวจริง
ถ้า เฮ้ยลุงใจเย็น ตั้งสติก่อนลุง ตั้งสติตั้งสติ ถ้าลุงสำนึกผิดจริงๆเนี่ย ผมว่าแม่นางเนี่ยอาจจะยกโทษให้ลุงก็ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับผม เราเนี่ยจะนั่งรอ อยู่ตรงนี้นะพี่ FC รอจนกว่าแม่นางเนี่ยจะออกมานะครับ
ใช้เข้ามากี่เลย
มัน ฮะ
ใช้เข้ามากี่เลย สามีกู
ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัว มันลุงแกน่าจะพูดภาษากะเหรี่ยงได้เหมือนกันนะครับ
ลุงกลัว
ไม่ต้องกลัวลุง
ลุงกลัวมันจะมาทำร้ายลุง กลัว
ลุงดูเลยเควกี่ไร มันดูเลยเคว ดึกเลย
และเดินละ เดินมาบ่อย
เนี่ยนะ
ฉันเอาเลย
ไม่รู้ลุงเสียงอะไร เดี๋ยวผมจะนั่งรอจนกว่าแม่นางตะเคียนจะออกมานะครับผม ไปเดี๋ยวนะนั่งรอก่อนนะครับพี่ นี่นะพี่
น้าออกมาแล้ว
แม่นางเนี่ยออกมาแล้วนะครับผม นี่นะ
นี่แหละที่ทำร้ายลุง
ลุงไปทำร้ายเขาก่อนไง
คนนี้เลย
ลุงไปทำร้ายนางก่อนนะ
ลุงไม่ได้ทำร้าย
ลุงไปตัดต้นไม้ของนางอะ เดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนนะพี่
ลุงกลัว
ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัว ไปลุง
ให้ลุงไปด้วยเหรอ
ไปด้วยลุงเพราะว่าลุงเนี่ยต้องเป็นคนขอโทษ ขอขมาลุงเอง
อืม
แม่นางครับวันนี้เนี่ยผม พาลุงแกเนี่ยมาขอโทษขอขมาลุงครับ แม่นางครับ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษครับ
อันนี้
กลัว
อันนี้ แม่นางรับคำขอโทษไหมครับ
ข้าไม่รับคำขอโทษ
นางจะรับคำขอโทษจากลุงไหมครับ
ไม่นะ
ทำไมอ่ะแม่นาง
ขอโทษ
ข้าต้อง การเป็นของเราเท่านั้น
ก็ลุง แม่นางเนี่ยแบบ ไม่รับคำขอโทษนะ
แล้วลุงต้องทำไงอ่ะ
ลุงต้องซื้อพวก ผลไม้พวกน้ำพวกขนมน้ำส้มอย่างเงี้ยมาฝาก มาให้ท่านมาถวายท่าน
ได้เดี๋ยวลุงไปหาซื้อมาให้
แกทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
ได้ ได้ยินไหมลุง
ครับ ลุงได้ยินแล้ว ลุงตั้งใจที่จะมาขอโทษ ลุงสำนึกผิดแล้ว ลุงกลัว
ข้าไม่รับคำขอโทษ
ตกลงแม่นาง
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ
แม่นาง ไม่ยกโทษให้ใช่ไหมก็คือต้องนำพวกของผลไม้เนี่ยมาถวายแม่ใช่ไหม
ลุงต้องซื้อของมาให้ใช่ไหม
ใช่ลุง ถ้าไม่มีผลไม้เนี่ยก็ซื้อพวกน้ำส้มพวกขนมอย่างเงี้ยมาได้นะครับ
ได้เดี๋ยวลุงไปหาซื้อมาให้นะ ลุงจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว
ถ้าไม่มีมันก็จะช่วยแล้ว
แต่ แม่นางครับ ลุงแกเนี่ยก็สำนึกผิดจริงๆแล้วนะก็ลุงแกบอกผมมานะครับ ลุงแกเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าแม่นางเนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ นะ ก็ลุงแกเนี่ยรู้สึกแบบไม่ค่อยดีก็เลยให้ผมเนี่ยพา มาขอโทษมาขอขมาแม่นางนะครับผม แต่
เราต้องทำไงอะ
เราต้อง ซื้อพวกของมาถวายแม่นางครับ
เดี๋ยวลุงซื้อมาให้ เดี๋ยวลุงจะไปบอก เพื่อนๆว่าไม่ต้องมาตัดตรงนี้แล้ว
ได้ครับลุง ก็ มีไก่ด้วยนะพี่
ถ้าไม่มีอะไรก็ถอดเสื้อแล้ว ข้าต้องเข้าไปแล้ว
อืม
แล้วก็อย่าเห็นมาตัดอีกนะ
ผมไม่มาแล้วครับ ไม่มาแล้ว กลัว
แต่ถ้าผมพาลุงแกมาอีกเนี่ยก็จะนำของมาถวายแม่นางนะครับ ถ้าผมมารอบหน้าเนี่ยก็แม่นางเนี่ยช่วยโปรดยกโทษให้ลุงแกด้วยนะเพราะลุงแกเนี่ยก็คงจะสำนึกผิดจริงๆแล้วนะครับ
ได้ แม่นางต้องเข้าไปแล้ว
ครับแม่นาง
แม่นางไปไหนแล้ว
แม่นางหายเข้าไปแล้วลุง ไป เรารีบเดินทางกลับกันดีกว่า
เราต้องซื้อของมาให้ใช่ไหม
ใช่ลุง ก็ซื้อถ้าแบบ ถ้ามีผลไม้ก็นำพวกผลไม้มาถวาย
ผลไม้ น้ำแดงนี้เขากินได้หรือเปล่า
ผมคาดว่าน่าจะได้นะหรือว่าน้ำส้มก็ได้ใช่ครับลุง
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวลุงจะไปซื้อมาให้
ครับผม ก็ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเสียงไก่นะเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเสียง คนนะครับแต่ว่าไก่เนี่ยมันไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่ๆ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนกเยอะมากเลยนะครับ นกเนี่ยเยอะมากเลยนะเพราะเนี่ยลูกทรายเนี่ยร่วงเยอะนะครับ เนี่ยมีลูกทรายด้วยนะครับพี่ๆนี่นะ ช่วงเช้าๆเนี่ยผมคาดว่านกเนี่ยน่าจะเยอะมากๆเลยนะครับผม ให้ลุงเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกลับเลยนะครับ
ลุงเดี๋ยวลุงมาหานะ
ได้ครับลุง
เดี๋ยวลุงจะซื้อของมา เขาต้องกินเขาต้องการอะไรบ้าง
แค่พวกผลไม้ก็ได้หรือว่าพวกขนมน้ำส้มก็ได้ลุง
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ได้นะ
โอเคนะพี่
ไม่ได้กินเลย
ก็ลุงแกเนี่ย เดี๋ยวจะมา รอบหน้านะครับผม นะ ไปลุง เดี๋ยวนะรีบเดินทางกลับเลยดีกว่านะครับผม นะ ไม่เชื่ออะ โหแดดร้อนมาก ก็พี่ครับผมเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะพี่ๆต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ใกล้จะสอบแล้วด้วยนะครับผม นะ ก็แบบ ต้อง ตั้งใจเรียนนะครับผม นะ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยแบบ ช่วงหน้าแล้งนะใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะครับผม ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าป่าลึก นะครับพี่ๆนะ ก็อาจจะป่าแถวบ้านหรือว่า ไปอีกหมู่บ้านอื่นนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ไปป่าลึกหรือว่า ข้ามไปฝั่งพม่าหรือว่าอย่างใดเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีเวลา ที่จะได้ไปนะครับผม นะ จริงเนี่ยพานเนี่ยก็ ชวนผมนะชวนแบบไปนอนป่าไหม ไปถ่ายคลิปไปเที่ยวป่าไหม ก็ ผมเนี่ยก็เลยต้องปฏิเสธไปนะเพราะว่าผมเนี่ย ไม่มีเวลาจริงๆนะครับผม ก็โอเคนะพี่ตอนนี้เนี่ยก็ ครับลุงเดี๋ยวลุงเดินไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องปิดคลิปแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน ในคลิปหน้านะครับผม นะ เดี๋ยว ผมก็ต้องนัดกับลุงอีกทีหนึ่งนะว่าจะนำของเนี่ยมาถวายแม่นางตะเคียนเนี่ย ตอนไหนวันไหนนะครับผมนะ ก็อาจจะไม่ช้าสักเท่าไหร่นะพี่ๆ นะก็โอเคผมไว้เจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ